เธอพร้อมที่จะแพ้หรือยังจ๊ะ
ฉันว่านายจะต้องแพ้แน่นอน ฉันแน่ใจมากเลย เย้ ฉันชนะแล้วล่ะ นี่พวกเธอกำลังยุ่งอยู่เหรอจ๊ะ รีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะ
1 4 7 8 21
การเป็นหัวหน้านี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
Huh?
นี่ไง ฝากถือหน่อยสิ ฉันชื่อว่าคอนี่นะ
นี่สุดสวย ฉันขอเบอร์หน่อยสิ
ได้เลย พอกันทีวุ๊บฉันซุ่มซ่ามากเลยอะ
โอ้ไม่นะ นี่มันโทรศัพท์ของฉันนะ
คลออี้งั้นเหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Huh?
ฉันก็มาเป็นเจ้านายให้พวกเธอไง เธอคิดว่าฉันเสียงดังงั้นเหรอ แหม ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ครูบอล ฉันเลือกนาย ปิกาจู ฉันเลือกนาย โดนนี่ไปเลย ปิก้า ปิก้า
Huh?
นี่มันอะไรกันเนี่ย โฟกัสหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะต้องชาร์จพลังหน่อยแล้ว โอ้ไม่นะ <laughs> เจ้าพวกขี้แพ้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Huh?
ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ
พวกเธอใช้พลังของพวกเราอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอกันได้แล้วนะ นี่ไง พวกเราขอคืนกันแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ถ้าพวกเธออยากจะมีมัน พวกเธอจะต้องสร้างบ้านให้พวกเราก่อนนะ แบบนี้ไงจ๊ะ
อิวนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ชอบก่อสร้างด้วยสิ แต่ถ้าฉันมีโอกาสชนะ เดี๋ยวฉันลองดูหน่อยก็ได้ มาต่อกันเลยดีกว่า ว่าแต่ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย เรียบร้อยถ้าคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ยแต่ฉันชอบระบายสีมากเลย
เธอวาดเองเลยเหรอนี่มันดูง่ายมากเลย
แล้วเธอมีแผนอะไรอ่ะ
ดูมืออาชีพอย่างฉันไว้ให้ดีนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอมีเครื่องสแกนด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลยฉันชอบมากเลยล่ะ
แล้วแบบนี้ล่ะจ๊ะเป็นไง
ฉันเจอหินสวยๆแล้ว
เอามาได้เลยนะนายจะต้องชอบมันมากแน่นอนงั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ
ฉันว่ากระเป๋าใบนี้ไม่น่าจะใส่ฉันไม่ได้แล้วล่ะ
อุ๊บ เธอเห็นนั่นไหมอะ
<laughs> เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ นี่แหละคือฐานของมันอย่าลืมระบายสีด้วยนะ
ขอบคุณมากเลย ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ยมันจะต้องสดชื่นกว่านี้หน่อยแล้ว เป็นสีฟ้าดีไหมนะ
ไม่เอาดีกว่าฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
ไปเล่นกันหน่อยดีกว่านะ โชคดีกับการระบายสีก็แล้วกัน อ๋อแล้วถ้าพวกเราลองทำมันให้เป็นสีเหลืองล่ะ
จริงด้วยฉันชอบสีนี้มากเลย
ใช่แล้ว ว่าแต่ฉันจะเอานายไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย
ฉันชอบตอนที่มันอยู่ด้วยกันมากเลยล่ะว่าแต่กองฟางของฉันอยู่ไหนกันนะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ มาดูเสืออันนี้กันหน่อยดีกว่านะ เธอเห็นไหมอ่ะฉันว่านี่มันเอาไปตั้งนานแล้วนะ เราไม่ใช้อันนี้หรอกสงสัยพวกเราจะต้องเปลี่ยนหน่อยแล้ว
แย่จังเลยฉันชอบมันมากเลยล่ะ
ฮะเอามานี่เลยนะ เธอชอบกินขนมแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
นี่แหละสื่อขนมหวาน
ยายพวกขี้แพ้
พวกเขาอยากจะโยนเองนะเจสทำอะไรสักอย่างสิ
โดนนี้ไปเลย แหมแหมฉันจะเอานายไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย นี่มันหยาบคายมากเลยอะระวังตัวไว้ให้ดีนะ นายจะต้องมีปัญหาแน่นอน
Wow!
เอามันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีทาง งั้นคนละครึ่งทางดีไหม
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจกับเธอนะ
ขอบคุณที่ช่วยนะเจส
เอิม นี่ของเธอนะ
ฉันว่ามันจะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย โคลอี้ฉันว่าเธอช่วยได้เยอะเลยนะ
แบบนี้มันคงจะไม่เป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
ท่าทางบ้านของเธอจะเสร็จแล้วนะ
เย้ สุดท้ายก็เสร็จสักทีวุ๊บ ขอบคุณที่ทำบ้านให้ฉันนะ นี่มันสบายมากเลย แครอทงั้นเหรอ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ โว้วฉันชอบมันมากเลย ว่าแต่ฉันจะไปกินน้ำที่ไหนดีเนี่ย
เกือบลืมไปเลยอะ ตรงนี้ไง ตอนนี้ happy หรือยังจ๊ะ
เจ้าพวกขี้แพ้ เจ้าพวกขี้แพ้
นี่มันมาจากเจ้าพวกมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
บ้านของฉันเจ๋งกว่านี้เยอะเลยล่ะ มาดูกันเลยดีกว่า
บ้านของฉันจะต้องเป็นก้อนหินด้วยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ขอบคุณสำหรับบ้านหลังนี้นะ
เย้ พลังของฉันกลับมาแล้วล่ะ เธอโดนดีแน่
เธอได้ยินนั่นไหมอ่ะ ฉันว่ามันน่าจะเป็นเสียงของใครบางคนนะ ฉันว่าเธอน่าจะยอมแพ้ไปนะ
เธอก็ยอมก่อนสิ เธออยู่ไหนกันเนี่ย
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
ฉันไม่มีทางพลาดง่ายๆหรอก
ท่าทางเธอจะมั่นใจมากเลยนะ
ไม่นะ ไม่
เธอก็โชคดีแล้วล่ะ ฉันเป็นคนที่โชคดีมากเลย
เลิกคุยกันได้แล้ว ชาแมนเดอร์
ฉันเลือกนายนะ ฉันเลือกนาย นี่มันแย่สุดๆเลย
แหมคุณหมอ X-Men ฉันชอบนายมากเลยล่ะ
คอมพิวเตอร์ ฉันต้องการวิกด่วนเลย ไม่เอา ไม่เอาอันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ นี่มันสวยมากเลย หัวเราะให้เต็มที่ไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อน งั้นฉันขอกินขนมหน่อยได้ไหมอะ
ท่าทางเธอจะชอบน้ำตาลมากเลยนะ เต็มที่ไปเลยก็แล้วกัน
นี่ไง ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วล่ะ
นี่มันไม่ช่วยเธอหรอกนะ
คราวนี้มันจะต้องไม่ work แน่นอน
นี่มันเหมาะกับพวกเรามากเลยนะ
เธอเป็นคนทำเรื่องนี้เหรอ
เปล่านะ
ฉันอยากได้บ้านหลังใหม่มากเลย
ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันว่าเธอก็ทำได้ดีอยู่นะ พวกเธอคงจะไม่ต้องใช้พลังแบบนี้หรอก
อย่าลืมทำบ้านให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเธอเอง
อะไรกันเนี่ย นายนี่มันจริงๆเลยล่ะ
หางของฉัน
<laughs> แล้วนายจะต้องเสียใจ งั้นพวกเรามาทำบ้านกันก่อนเลยดีกว่านะ พลังของฉันจะได้กลับมาไง ฉันไม่ปล่อยเธอง่ายๆแน่นอน เจ้าสัตว์ประหลาด ว้าว นี่แหละที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ ไปเที่ยวให้สนุกนะ <laughs> เดี๋ยวฉันจัดการบ้านน้องเต่าให้เอง
เธอโดนดีแน่ เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง
ฉันว่าโคมไฟอันนี้มันก็เหมาะกับห้องนี้อยู่นะ ใช่ไหมเจส ดูเหมือนว่าเธอจะไปเที่ยวแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ เธอโดนดีแน่
เธอไปไหนมาเนี่ย
ก็ข้างนอกไง ฉันเอาของมาฝากด้วยนะ
ดูเหมือนว่าศัตรูของเธอจะได้พลังคืนมาแล้วล่ะ ท่าทางเธอจะกำลังตามคู่ต่อสู้ของเธออยู่นะ เร็วเข้า เธอไม่อยากจะชนะบ้างหรือไงเนี่ย
เธอเอาฉันไปทิ้งไว้ที่ภูเขาทำไมกันนะ หางของฉันแข็งหมดแล้วเนี่ย <laughs> ยายพวกขี้แพ้ นี่ของเธอนะ ยินดีเสมอเลยล่ะ
นี่มันระเบิดหรือเปล่านะ ฉันผิดเองแหละ เจส ฉันว่าฉันน่าจะทำเกินไปหน่อยแล้วนะ
ขอบคุณมากเลย
Oh.
ฉันสิที่จะต้องขอบคุณเธอ บ้านหลังนี้มันเจ๋งมากเลย
โคลอีนี่มันเจ๋งมากเลยล่ะ
เตียงนี้มันเจ๋งมากเลยล่ะ
ว้าว ฉันมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะต้องโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาปิ้งบาร์บีคิวหน่อยแล้ว
วู้ฮู้มีฟองสบู่ด้วยอ่ะ
นี่มันเจ๋งมากเลย แถมมันยังกว้างมากเลยด้วย
เธอเหมือนกับนางฟ้าเลยล่ะ เธอทำชายหาดให้ฉันด้วยเหรอเนี่ย
ดูเหมือนว่าหางของฉันจะติดแล้วล่ะ
บ๊ายบาย ท่าทางพวกเขาจะไปแล้วนะ พลังของฉันกลับมาแล้วล่ะ ยังไงมันก็ไม่ช่วยหรอก
กันล่ะจ๊ะเธอคิดว่าใครเจ๋งที่สุดกันล่ะ ก็ฉันน่ะสิ เลิกตะโกนได้แล้วนะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เธอรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะเอารูปนี้ไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต นี่มันยังไม่จบหรอกนะ ยินดีที่ได้เจอนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ต้องมาขอบคุณกันหรอกนะ
ใช่แล้วล่ะ จริงด้วย ขอบคุณมากเลยนะ
เธอพร้อมหรือยังเนี่ย ไม่เล่นเกมแล้วนะ พวกเธอมีงานที่ต้องทำอีกเยอะเลยล่ะ รีบเอามันไปติดให้ทั่วเมืองเลยนะ